ฮาเลดปูแวแต่ตีนี่เน่ปอเลกิแม่ปูเนาะแต่โตกลาสาดลีปะกันแล้วพะแลละให้ไงเน่
นี่ไงเนาะปะกันแล้วเชเวชวาอ่าปะดอบูแวเนาะ
เล ฮีเตเพลบาเตเพลเนาะอีไปเลยอ่ะไงไปท่าตะกขี้เซฟพอหน่อย อินเทียนี่
ฮาเซเรสวาปะดอบูเว
โอเคปะกันแล้วเนาะปอเลกาปูปะกันแล้วดูเนาะฮาเชเวชวาดอปูแวเลโอเลกิแม่ปูเตพาเนาะปะกิญอเนาะโอเคปะกันแล้วก็ดาสกันนะนะ โอ้เดี๋ยวกันวันนี้นะคะ <laughs> เราจะมาร้องเพลงคริสต์มาสนะคะร้องเพลงอวยพรตามบ้านนะคะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้วยกันค่ะไปกันเลย
ที่เมืองเบธเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าวไม่มีที่พึ่งพิงตะวันเริ่มทอแสงประกายให้ความหวังผู้คนสุขสันต์ผู้นั้นเสด็จมานี่คือข่าวสำคัญที่สุดในหัวใจ พระผู้ใจได้มาอยู่กับเรา
สบุคริมิลอไตปังซอลุมเผย
อาเมน ฮาเลลูยาฮาเลลูยาตาบลูโดมาลอเรนา ว้าว เอาเป็นกิน ออสกอร์เหรอองุ่น ถ้าป้าทำแบบนะเชยเชวาเนาะไปห้าออเราเดินได้เนาะต่อละเนาะ อาชิยิ้มสนุกไหมเมื่อ ร้อยเลย
จะตามไปแล้ว
นอกเบียร์ นี่นะองุ่น เบียร์ โอเคโอเคโอเคแกบาเบียมาเนี่ยแล้วก็เราเลิกกันเขาได้เปล่าเนาะ
Let's go
นี่ไปให้แล้วภาษาไงเดินเนาะเตอตะเพลอ เตอตะเพลอวิลลี่อีพอแล้วมือพัดโดกไออีอันเดินเนาะอีตอนติดไทยเนี่ย บ๊ายบาย
รามือรามือพักพูด รามือพักโดดยา
โอเคแล้วแล้ว
ชอบคลีโอเพลชอฮาเชเกซึ คลีโอเพลโอเพล ฮาเชเกซึ มอสกาตุโลเปโดซา
ตาพี่แต่มาปูดอลลาร์พอลีโอซีคอมเรก็บาบลือบาโชเรกินในบาตาสมุสาคือแล้วก็สยะดอตาพี่ตาเล็กแค่เลยจะกุสุทัสสะทอคือนั่นเลิกกับสุครีมีล้อ
แล้วเราจะเพื่อเจียนนะคะเพื่อท่าจะมุกู เพื่อจะบาจีจะขั้วแล้วคือเลยมากินมาหาเคเค ฮัดใจเซ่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  มาหาเคลียร์นะฮะได้เค มาจีขั้วแล้วจ้ะ แต่แค่ตาคีคีเนี่ย เดี๋ยวเราเล่นเถอะเนาะ ตาเบลอ ว้าว
W
คนสวยตาเบลอ Merry Christmas
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแม่ไปไหม ไปไหม
ไปไหมครับ ไปไหม ไม่ไปเหรอ
นั่นน่ะนี่นะ
Sorry.
รับเซ็ง
แฮปปี้ พวกเขาพวกเขาลูกพาตึ้งก็เนาะ ตาคิดเจเลยค่ะ ตื่นแล้วก็คือตื่นแล้วเนาะ
ตอนนี้บอกคุณเลือกเลยคุณเลือกชีก็ดีก็นะเนาะ พี่แต่มาขอบโปรแวเรื่อยๆบาๆแล้วก็สวาตาเปิดเชอได้กูฟ้าอาตาคือคืออยากแค่เลยเลยก็บุญในที่เก
อาเมน
มาเป็นซีสกอ
ตาเบลอ
มาเป็นซีสกอ
ตาเบลอ ตาเบลอโดมา ได้ที่ไหน และขนมโกะ เดี๋ยวเราเลิกคิดเดี๋ยวเราตาเบลอ
ไม่ไม่
ตาเบลอเนาะ แม่ก็ซาจะเก คิดตู้ละเลยนะคะ ไม่เห็นอะไรเลย อ่าภาษาภาษา
ดีปเมโพซา นาชินีอาคา เยซูโลบาปวา ดีโซปะกะแกทอ วาลืโดเบโด เยซูโกควาควาโกกา เต เอ เมตาซาคือ เยซูแกเชอเธอมาเนควีตาซี ว่าโกกา เกเฮสโก ชูกซายตาลืนี เอ นี เมตาซาคือ เยซูแกเชอเธอมาเนควีตาซี ว่าโกกา เกเฮสโก ชูกซายตาลืนี
ละสองสาม
กินได้
อ่ะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
เก่งที่สุด
เก่งมาก
โอเคไปเลยไป
จะนะ
จ้าไม่ต้องเยอะ
วันนี้ข้าชุญาปลบากสตาชุเกโดอาเดนึกลูลอกะลอ ครูแพลคือดันนี่แต่สอละแกเจอแต่สุนีดูปอยตาสุปิสัญญอตาสุปิสัคือ
ตามเลย ตามเลย ไปไปไป ฮาเลลูยาตามเลยดอกมาลองมา เลยแล้วเลยเลิก next
เยซูพระสู นามว่าอิมมานูเอล พระองค์ผู้ทรงอยู่กับเรา ชาวโลกเอ๋ยจงยินดี
ดาตาช่วยชวากลอบัสก็เลยฮิดวปุยและตันนาอีดอดอตลากเลยญาดอคีโทกีเจเสมยาทุตอรเก
อาเมน ตามเลย ตามเลยดี ออดาดอลีฮาค่ะเดือออดาแล้วท้าแล้วเนาะโอ้ที่ตาดอ
ซาซา
ไปพะด ตาโตแล้วสารลุทีมันนาคอยใส่แว่นเนาะคือไง แค่ตาเคียวด้วยซ้ำ
ขี่จักรยานไป
สกอเนี่ยเรียกว่าดูโปกันดูโปแชร์เย่เย่บาบาคือดอที่บุญญาตีโมปะเปเวที่สโคปมาจนตาแค่เลยนี่ที่เจ
อาเมน
มาแล้วก็ลาบินหมดแล้ว
ตับเรือ
เรือละ
Merry Christmas
Merry Christmas
ออตาซาออตาซา เนี่ย เนี่ยวัตาซาเนี่ยเดนที่ ตับเรือมาร้านหล่อจัง นี่ก็เจตาซาเนาะ เนี่ย น้องเวียอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะโอ้ จะรอบกันเหรอฮะก็สนุกอืมโอ้ยนี่ ชอบได้เสร็จเลยนะ นูเอลอร่อยไหมคะเอาเบียร์ อร่อยไหม ไม่ตอบแปลว่า แปลว่าอะไร Merry Christmas
Merry Christmas
น่าไปกันแล้วแล้วที่เราจะเดินแล้วเนาะแล้ว อ่ะแล้วเนาะเดินแล้วกันเนาะ แล้วแล้ว
เกินแล้วตอนนี้
ไปต่อค่ะ ต่อได้รถยนต์นะคะแล้วขึ้นยนต์
เอาได้ตอนสาย
อ๋อแล้วจ้า จึงกลับมาเถอะ แล้วปลาปล่อยอ่ะ
กันนึกกันเทน
Merry Christmas.
Merry Christmas. Merry Christmas.
สุคริมีปังเปอ
อาเมน
มาไปสีสกอ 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 มีอ๋อตลอด นมเย็น อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ วันนี้ได้กินนมเย็นนะคะ มาร้าน มาร้านสระโด
แก้ว อ่าบีเราได้เผลอรีบกันแล้วแล้วก็เราได้เผลอเนาะแล้ว แล้ว
เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่จะเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้ สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดใน ร่างยา
ฮาลาเย ตาตาเนี่ยเนาะไปแห่ฮาอ่าเชอเรเชอว่าบดอปูแวนเนาะแล้วเราคนในไปแล้วไปแล้ว
มาละครในเวลาละหางดง
แม่
นะดอ
ดอตันเนี่ยภาษาแล้วไปแล้วมี
อันนี้ยาหมอไปเลยแล้วสนได้สามใจหมอ
โอเค
โจ
เน่
ดอปะเกฮาสวีสยาสกามอ
เน่โอเคเลย ได้ขนมแล้วอโกอโก ไหน
มาเดินมาเดิน
อะคืออโก มีได้เนี่ยคัดโกเลีย งานเนี่ยก็โกลี นี่ว่าโกลี และเล็กๆเนาะหาเลยตากมา ตะกลีราดเอาแม่ เมื่อพี่ ของขวั สนุกไหมคะ โอ้ไม่สนุก ไม่สนุกแต่มือเลยแม่โตแล้วแต่โตมาแค่นี้ มือหน่อยแล้วว่าถ้าให้เนี่ยเนี่ยปะฮาเลิกกาพัดโดดแซ่โชเนาะแซ่โช ไปแล้วดูเรื่องเนาะปกติตัวก่อนเนาะสารเล่นเนี่ยเนาะค่ะเนี่ยตาคลีทอลี่เนาะมาหาเราปะเนี่ยโอเค I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
คนละลูกสองลูก ฝากเร็วไม่หมด
ว้าวบุฟเฟ่ ไม่แจกให้เลย ขนมก็มีโกเจ๊
พอแล้วเต็มแล้ว
ออโกออโกแฮปปี้โกเนาะว้าว บุฟเฟ่ จ้า ส้มก็มี ว้าว เนี่ยดาดาดู อีกันเหรออีเจ้าของบ้าน
ปลืนแต่ต้องมีเนี่ย
เจ้าของบ้าน นี่แน่
โอ้เนี่ย
เอ๊ะเจ้าของบ้านเหรอพี่แสง โอเค Merry Christmas เพื่อเข้ากล้องทุกบัวเนาะ ว้าวที่ที่ ขอดีโดหน่อยค่ะ ขนม ว้าว ขี้ตาขี้ด้วยเจ๊เนาะแล้วใครเนาะบุแหว โอเคไปกันแล้วนะแล้วก็คือตะเพลแล้วนะเนี่ยกูละลี่ มานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ เบอร์เรา หน่อ ตาบลูดอมาลาเบนโน พี่ส้มอ๋อไปหาแล้วพี่ส้มมันเด้อ เจ้าของบ้าน เราจะมากันเสียของ ไม่ทำแบบนี้ นี่กันเนี่ย ไม่ทำแบบนี้ ป้าเนี่ยโลกโกได้ รอแม่หนึ่งมาเลยค่ะ แต่แค่แต่มาแต่ละแบบภาษาโหแต่มาจีบภาษากว่าจะจีนละบ้างแก
อย่าแย่งอาจารย์แล้วก็เลยชอบ
แล้วมันก็แล้วก็คือรับเผื่อแล้วเนาะแล้ว อาเมน
โอเคมาทุกท่านมั้งเชิญเราบา
แต่เนี่ยแพ้แล้วป้ามัวเดินเนาะ
ตาเบลอ ตาเบลอ
ตาเบลอ
Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. ความสุขวันคริสต์มาสเต็มไปด้วยความรักและความสุขใจ เป็นความเชื่อว่าสึกาโดเนบากมา จาโรสโดเนบาสพาเฮลาชุปราอาลา บะวะปะเชเกบาสึ ละเครโอแพลจะบลอย มอครีโอแพลจะแกอาบนิกาโซเดนาตาสปี ตาสามีตาสามีมือ มอเกแกทอตาสาคือตาสามีมือ
อีพลเนก ดอลลาร์ เจ้ากลัว ตับเลย กับปลาเซียว ขีดตู้ละเลย
ตขอบคุณแค่ในการเจตนาลูกบาทพาเนี่ยบุคคลที่เป็นกรูเราเราแล้วอยู่ปตุบนที่
Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We got so blessed.
ดอสิบลาเกดอปแวก็นางเดนอทหยันเนปโกตอจะไพอีเนาะปโอดีสบลืเดเดียวว่าชาสนสันใจปะแกแล้วจะเปรเนาะดอปเตเนโดนาแค่เลแค่เชียเนาะดอหมอกเสือชุกยาดอปแวก็นางเดเลเฮริเฮบาบาทบเนาะมอยาชเกตาบลืบ๊ายบาย.